สวัสดีค่ะ เจ๊กาญเจ๊กาญ ฟิชชิ่ง ร้านเจ้กาญ ฟิชชิ่ง ทุ่งมหาเจริญเด้อจ้า วันนี้จะมาทำอีจู้ดักปลาไหลจ้ะจากเศษวัสดุ ที่เราขายในร้าน เราก็เอามาทำแล้วก็มาเพิ่มพูนรายได้ แล้วก็ หัดทำจาก YouTube หาเพิ่มรายได้เนื่องจากโควิดมันเข้ามาเนาะก็หาเสริม แล้วทีนี้ทำอันนี้เสร็จ อย่างสิ่งวัสดุที่เราใช้ก็ ก็เป็นวัสดุที่เหลือ จากจากการที่เขามัดของมาบ้านเราเนี่ย เราอันนี้ไม่ต้องซื้อ เวลาทำออกมาเนี่ยมันก็จะงามันก็จะนิ่มดูดี มันก็จะทนทานดีกว่า ไอ้ไม้ไผ่ อันนี้ทำเสร็จก็จะอย่างนี้ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็มาใส่ นี่อันนี้พร้อมพร้อมที่จะขายอันนี้เสร็จแล้วจ้า พร้อมจะขายแล้วจ้า